ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ เมื่อกี้ยายเรียกนะครับ ผมก็บอกยายไปเลย ว่าไม่ได้อยู่กับไอ้นิดนะครับ ไอ้นิดนี่คือใครคือเพื่อนที่มาเล่นกับผมทุกวัน มันก็มานั่งเล่นคอมผมนี่แหละครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่เล่นคอม อยากรู้ไหม เล่น Minecraft เนี่ยโหลด Minecraft ในคอมไม่เป็น กูโคตรโง่ ตืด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  หนทางกลมเกลียวมันเป็นใจเดียว ปะแดกตีน ทุกสิ่งกูส่งไปจะเสร็จสมได้ มาคี โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักฮาบักฮาบักฮา บักฮา บักฮาบักฮาบักฮา บักฮาบักฮา ฮาบักฮา คืนนี้ผมจะทำบ้านนะครับ This is ทำบ้านนะครับ ผมไม่ทำหลังคานะครับบ้านผม ไม่รู้ ครับ นี่นะครับบ้านเรา แหมมันขึ้นไปอะไรของมันกู ยิงมันตัวครับ ไอ้ฟอสเออร์ ขอปิดโหมดผีเลยก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราขาดอาหารแคน เราขาด this is a can อาหารมากเลย ผมก็สิพาไป พาไป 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 กลับบ้านนะครับ ไอ้ปูขึ้นยังเมามัน ขึ้นรถนะปู ลืมว่ารถเราจอดอยู่ตรงนี้คันนึง กด จวด ดูนะครับเข้าป่านี่โคตรแหลกเราต้องหันหน้าไปทางนี้อย่างเดียว เข้าป่า เดี๋ยวจะร้องเพลงด้วยตอนที่เราขี่รถไฟผมจะร้องเพลงให้ฟัง จะร้องเพลงให้ฟัง อะไรวะ มามามาเออน้องเคยดูดมาหรือเปล่ามามันดูแล้วไม่เมาไอที่เงาเงาเขาเรียกฟอยไอที่แจ๊กแจ๊กเขาเรียกไฟลอยมีมามีฟอยมีหลอดดูดยา มามามาเออน้องเคยดูดมาหรือเปล่ามามันดูแล้วไม่เมาไอที่เยอะเงาเขาเรียกฟอยไอแจ๊กแจ๊กเขาเรียกไฟลอยมีฟ้ามีมอยมีหลอดดูดยา ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวเล็กไม่เบา ไม่เบาไอที่ยาวๆเขาเรียกหางไอหาตรงกลางเขาเรียกหำมีหูมีตาหำยาว ทำไมกูลามกจังวะ โอ้โหต้นนั้นเราก็ใหญ่ละ เราขอตัดต้นนี้ไปทำนู่นนะครับ ลงก่อนลงรถดิ This is a long road รถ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  แล้วเราจะไปหาอันนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป หาตัดไม้อันนี้แล้วผมจะพาไป หรือว่าเราจะไปหาตัดต้นนี้ โอ้ ไม่ใช่ หาไอ้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปปลูก บอกตรง เดินเข้ามาในป่าน่ะโคตรแหละ กัดกูทำไม ว่ามันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ ส่วนผมก็ขอตัดต้นใหญ่ๆไปเลยก็แล้วกัน ตัดไม้ชีวิตเราตัดไม้ ไม่มีอะไร มาห้ามเรา ชีวิตตัดไม้ตัดไม้ตัด ไม้ บ่มีผู้ใดมาห้ามเฮา ครับไปไว้ตรงนี้ กะสร้างเฮียสร้างเฮีย สร้างเรือสร้างเรือเรือ สร้างเรือสร้างเรือ สร้างเรือสไลเรือแว้นครับเรือแว้น ครับ ตัดเครื่องอยู่จืดไปครับขนาดนี้ครับเรือแว้นเรา ได้สิ่งนะครับโอ้โห ดิบดิบดิบ ดิบเข้าข้างครับ ลงไปครับโอ้โห เนาะ โอ้โหพื้นที่นี่ช่างโล่งเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้ไปนะครับ ที่นอนนะ รถเราจอดตรงนู้นไหมวะ จวด เขา sorry เขา sorry ปาชนีชโลริราปาชนีชโลริรา โอ้ my god นู่นนะครับบ้านเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ บ้านเราจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว หันหลัง Oh my gosh หันข้างมีทำเหมือนกันด้วย แต่ก็ไม่ได้ลอง เข้าใจไหมกูกิ๊กอยาก เราก็ได้มาโผล่ เพอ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 โผล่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  แน่ ยังมีให้กูไปต่ออีก ตูด เริ่มแรกผมก็ขอ ย้ายต้นนี้ก่อนก็แล้วกัน สร้างไงวะ ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ไม่ทำอย่างนี้ สัตว์หลงอีกกู อือหือ อือหืออือหือ นับไปสอง สองอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บไป แล้วค่อยออกมา อืม นี่มาสี่ นี่อันนี้ แล้วผมขอทำฟาร์มไปตรงนี้แล้วกัน อืม อย่างนี้ค่อย Amazing หน่อย ทำ หนึ่งสอง Amazing Amazing นอนก่อนก็แล้วกัน เอาละครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ